ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้โลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจการเมืองหรือความมั่นคงของแต่ละประเทศโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่หลายประเทศเริ่มหันมาพัฒนาอาวุธและเพิ่มกำลังทางทหารอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในคู่ประเทศที่มักถูกจับตามองอยู่เสมอคือประเทศไทยและกัมพูชา สองประเทศเพื่อนบ้านที่มีประวัติความสัมพันธ์ยาวนาน ทั้งในด้านมิตรภาพและความขัดแย้ง การเปรียบเทียบว่าประเทศใดมีศักยภาพทางทหารมากกว่า หรือมีความอันตรายมากกว่าจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เริ่มจากประเทศไทย ประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในประเทศที่มีกองทัพแข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาค ด้วยประสบการณ์ทางทหารที่สั่งสมมายาวนาน กองทัพไทยมีจำนวนกำลังพลประจำการมากกว่า สามแสน นาย และมีกำลังสำรองอีกหลายแสนคนเครื่องมือยุทโธปกรณ์ของไทยส่วนใหญ่ได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากประเทศสหรัฐอเมริกา จีนเกาหลีใต้ และยุโรปปัจจุบันไทยมีเครื่องบินรบหลักอย่างกริปเปนจากสวีเดนและ เอฟ สิบหก จากสหรัฐอเมริการวมถึงโครงการจัดหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ในอนาคต นอกจากนี้ยังมีเรือฟริเกตติดอาวุธนำวิถี รถถังหลัก วี ที สี่ จากจีนและระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัย ในด้านกองทัพบกไทยถือว่ามีความพร้อมสูงด้วยจำนวนรถถังรถหุ้มเกราะและหน่วยรบพิเศษที่ผ่านการฝึกฝนอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะหน่วยรบพิเศษของไทยอย่างหน่วยซีล หน่วยร่มดำและหน่วยอรินทราชที่ได้รับการยอมรับในระดับภูมิภาคว่าเป็นหนึ่งในหน่วยรบที่มีความชำนาญสูง การฝึกฝนแบบผสมผสานกับต่างประเทศ เช่นสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นยังช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติการร่วมระหว่างประเทศอีกด้วย ขณะที่กองทัพอากาศไทยยังคงเป็นหนึ่งในกองทัพอากาศที่แข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน ด้วยฝูงบินที่ทันสมัยและระบบเรดาร์ตรวจจับที่สามารถเฝ้าระวังพื้นที่ได้ครอบคลุมทั่วประเทศ แม้ไทยยังไม่มีกำลังอากาศที่เทียบเท่ามหาอำนาจอย่างสิงคโปร์หรืออินโดนีเซีย แต่ในแง่ของความสมดุลระหว่างงบประมาณและประสิทธิภาพ ไทยถือว่าอยู่ในระดับที่มั่นคงและน่าเชื่อถือ ในทางกลับกันกัมพูชาเป็นประเทศที่มีขนาดเล็กกว่าและงบประมาณทางทหารน้อยกว่าประเทศไทยหลายเท่า แต่สิ่งที่น่าสนใจคือกัมพูชาในช่วงไม่กี่ปีหลังเริ่มมีการพัฒนาและเสริมสร้างกองทัพอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะความร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับประเทศจีน กัมพูชาได้รับการสนับสนุนทางทหารจากจีน ทั้งในรูปแบบของยุทโธปกรณ์ การฝึกอบรม และงบประมาณช่วยเหลือตัวอย่างเช่นการสร้างฐานทัพเรือเรียมในจังหวัดพระศรีหนุ ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากจีนและถูกมองว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญในการขยายอิทธิพลในทะเลจีนใต้ แม้กัมพูชาจะมีกำลังพลประจำการเพียงประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน นายซึ่งน้อยกว่าประเทศไทยมากแต่สิ่งที่ทำให้กัมพูชาถูกจับตามองคือแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและการทหารในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ภายหลังจากการสืบทอดอำนาจของนายกรัฐมนตรีฮุน มาเน็ตลูกชายของฮุนเซนประเทศกัมพูชาได้เริ่มเปิดรับนโยบายที่เน้นความมั่นคงมากขึ้น การลงทุนด้านอาวุธและการพัฒนาทหารจึงเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เมื่อพิจารณาในแง่ของศักยภาพด้านเทคโนโลยีทางทหาร ไทยยังคงได้เปรียบกัมพูชาอย่างมาก เพราะไทยมีระบบเรดาร์และอาวุธอัจฉริยะที่ซับซ้อนกว่า อีกทั้งยังมีความสามารถในการผลิตยุทโธปกรณ์บางส่วนในประเทศเอง เช่นโดรนลาดตระเวนและระบบสื่อสารทางทหาร ส่วนกัมพูชายังต้องพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศเกือบทั้งหมด โดยเฉพาะจากจีนและรัสเซีย อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้กัมพูชามีความอันตรายในมุมมองเชิงยุทธศาสตร์คือความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับจีน ซึ่งสามารถทำให้กัมพูชาได้รับการสนับสนุนอย่างลับๆทั้งในด้านข่าวกรองและอาวุธยุทโธภัณฑ์ ถ้าเกิดความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาค กัมพูชาอาจกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่จีนสามารถใช้เพื่อขยายอิทธิพลในอาเซียน ซึ่งในระยะยาวอาจสร้างแรงกดดันต่อประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทย อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องพิจารณาคือการเมืองภายในประเทศ ทั้งไทยและกัมพูชาต่างเผชิญความท้าทายด้านเสถียรภาพ ไทยยังอยู่ในช่วงขององค์การปรับสมดุลทางการเมืองระหว่างฝ่ายประชาธิปไตยและกลุ่มอำนาจเก่า ส่วนกัมพูชายังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มผู้นำเดิมที่สืบทอดอำนาจต่อกันมา ความไม่แน่นอนทางการเมืองเช่นนี้อาจส่งผลโดยตรงต่อความมั่นคงและความเสี่ยงขององค์การเผชิญหน้าระหว่างสองประเทศ ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ไทยตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบมากกว่า เพราะเป็นศูนย์กลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เชื่อมต่อกับประเทศใหญ่ทั้งเมียนมา ลาวกัมพูชาและมาเลเซีย รวมถึงมีแนวชายฝั่งทะเลอันดามันและอ่าวไทยที่เหมาะต่อการคมนาคมและการป้องกันตนเอง ส่วนกัมพูชามีพื้นที่ทางทะเลจำกัดและพึ่งพาเส้นทางเศรษฐกิจจากต่างประเทศ โดยเฉพาะจากจีนและเวียดนาม หากพูดถึงคำว่า อันตราย ในเชิงความสามารถในการก่อให้เกิดผลกระทบต่อภูมิภาค ไทยอาจมีอำนาจทางทหารมากกว่าแต่กัมพูชากลับมีศักยภาพทางยุทธศาสตร์ที่ซ่อนอยู่เพราะเป็นพันธมิตรแนบแน่นกับจีน ดังนั้นในสถานการณ์สมมุติหากเกิดความขัดแย้งทางการเมืองหรือการทหารในภูมิภาค กัมพูชาอาจกลายเป็นประเทศที่อันตรายกว่าในมิติของการเมืองระหว่างประเทศ เพราะมีแรงสนับสนุนจากมหาอำนาจอยู่เบื้องหลัง อย่างไรก็ตามไทยยังคงเป็นประเทศที่มีเสถียรภาพทางทหารและความพร้อมในการรับมือกับวิกฤตมากกว่า ด้วยระบบการฝึกทหารที่ได้มาตรฐานและความสามารถในการปฏิบัติการร่วมกับพันธมิตรนานาชาติ ในทางปฏิบัติหากเกิดการเผชิญหน้าไทยยังคงมีโอกาสสูงที่จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ สรุปแล้วหากมองในภาพรวมปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยยังคงเป็นประเทศที่มีกำลังทางทหารที่แข็งแกร่งกว่าในทุกด้าน ทั้งจำนวนกำลังพลยุทโธปกรณ์และประสบการณ์แต่ในอีกมุมหนึ่งกัมพูชาเริ่มกลายเป็นประเทศที่น่าจับตามอง เพราะความสัมพันธ์กับจีนอาจทำให้ประเทศเล็กๆแห่งนี้มีบทบาทที่อันตรายต่อเสถียรภาพของภูมิภาคมากขึ้น การพัฒนาอย่างเงียบๆของฐานทัพเรือและขีดความสามารถทางไซเบอร์อาจกลายเป็นจุดพลิกผันในอนาคต ดังนั้นคำถามที่ว่า ประเทศไหนอันตรายกว่ากันระหว่างไทยกับกัมพูชา คงไม่มีคำตอบที่ตายตัวเพราะคำว่า อันตราย มีทั้งในมิติของกำลังทหารและในเชิงการเมืองระหว่างประเทศ หากมองในมุมอำนาจทางทหารไทยคือประเทศที่แข็งแกร่งกว่าแน่นอน แต่หากมองในมุมยุทธศาสตร์และอิทธิพลของมหาอำนาจ กัมพูชาอาจกลายเป็นภัยเงียบที่ไม่ควรมองข้าม สุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญไม่ใช่ว่าใครจะอันตรายกว่า แต่คือการรักษาความสงบและความร่วมมือระหว่างสองประเทศ เพราะทั้งไทยและกัมพูชามีประวัติศาสตร์ที่ผูกพันกันมายาวนาน มีพรมแดนร่วมมีวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกันและต่างต้องพึ่งพาเศรษฐกิจในภูมิภาคเดียวกัน หากทั้งสองประเทศหันมาสร้างความร่วมมือแทนการเผชิญหน้า เอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะกลายเป็นภูมิภาคที่มั่นคงและเติบโตได้อย่างยั่งยืนในอนาคต